เจ็ดความลับทำไมคนฉลาดพูดน้อยแต่ชนะทุกวงสนทนา นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง คุณเคยเจอไหมครับ คนบางคนเนี่ยพูดแค่ประโยคเดียว แล้วทั้งห้องเนี่ยหยุดฟังทันที แต่บางคนเนี่ยพูดทั้งชั่วโมง ก็ยังไม่มีใครเข้าใจว่าสรุปแล้วเขาจะพูดอะไร สวัสดีครับ ผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ ในคลิปนี้นะผมอยากจะชวนคุณนะมาคุยในหัวข้อ เจ็ด ความลับลึกๆว่าทำไมคนฉลาดพูดน้อย แต่ได้ใจคนทั้งห้องนะและถ้าคุณทำตามได้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะแต่คนจำทุกคำ ผมเคยเห็นเหตุการณ์จริงครับในการประชุมบริษัทนะแห่งหนึ่งนะผู้จัดการคนแรกเนี่ยอธิบายปัญหายาวมาก ยาวจนรู้สึกว่าถ้ากดปุ่มสคิปได้เนี่ยคงจะกดแน่นอนนะเพราะว่าแกพูดยาวจัด พูดไป ยี่สิบ นาทีทุกคนเริ่มมองเพดานนะฮะเหมือนกำลังท่องบทสวดอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่ามีผู้บริหารอีกคนหนึ่งนะนั่งฟังเงียบๆตลอดนะไม่แย่งไม่ขัดนะไม่พูดปลอบใจใครนะจนท้ายประชุมเนี่ยเขาพูดแค่ประโยคเดียวว่าจริงๆแล้วปัญหามีอยู่สองจุดครับเริ่มแก้ที่จุดแรกทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นทันที ทั้งห้องเนี่ยเงียบไปเลยนะฮะคนมองหน้ากันแบบเออเนี่ยแหละที่อยากฟัง คนฉลาดเนี่ยไม่ได้เงียบเพราะว่าเก๊กนะฮะไม่ได้เงียบเพราะว่าคิดว่าตัวเองเท่แต่ที่เขาเงียบเนี่ยเพราะว่าคนฉลาดฟังนะฮะคนฉลาดเขาประเมินนะคนฉลาดเขาคิดก่อนใช้คำครับคำพูดของคนฉลาดเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะแต่มีไว้เพื่อเปลี่ยนทิศครับ จำไว้นะฮะว่าไอ้คำพูดเนี่ยใช้เยอะมูลค่าตกใช้ถูกเวลามูลค่าขึ้นสิบเท่านะฮะเอาละเรามาเริ่มที่ความลับที่หนึ่งก่อนคนฉลาดเนี่ยคิดก่อนพูดคุณเคยเห็นไหมครับบางคนเนี่ยตอบเร็วปานสายฟ้าแลบแป๊บๆเลยแต่เนื้อหาเนี่ยไม่โดนใจใครเลย เพราะคนพูดเร็วเนี่ยมักตอบเพื่อแสดงว่าเฮ้ยฉันรู้ฉันเก่งฉันเจ๋งอะไรประมาณนั้นแต่คนฉลาดเนี่ยตอบเพราะว่าเขาอยากช่วยแก้ปัญหานะเหมือนนักยิงธนูครับเขาไม่ปล่อยลูกศรมั่วนะเขาเล็งช้าๆนะแต่เข้าเป้าแล้วคุณล่ะครับถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยคุณจะตอบเพื่อช่วยนะหรือว่าตอบเพื่อโชว์เหนือโชว์พราวนะฉันเก่งข้าเก่ง เอาละเรามาต่อที่ความลับที่สองครับคำพูดมีต้นทุนครับคำพูดทุกคำเนี่ยมีราคาของมันนะพูดมากก็พลาดมากพูดน้อยก็พลาดน้อยนะผมเคยเห็นนะฮะผู้บริหารท่านหนึ่งนะพูดในที่ประชุมแค่สามนาทีนะฮะแต่ทุกคนเนี่ยโอ้โหโคตรอินเลยนะฮะเพราะเขาเลือกใช้คำครับเหมือนนักลงทุนเนี่ยที่เลือกหุ้นนะเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะพูดอะไรเนี่ยให้ถามตัวเองเสมอว่าคำที่จะพูดเนี่ยมันเพิ่มคุณค่าหรือว่ามันเพิ่มปัญหา ความลับข้อที่สามนะฮะคนฉลาดเนี่ยฟังลึกกว่าครับหลายคนเนี่ยฟังเพื่อโต้แต่คนฉลาดก็ฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เขาฟังจนจบครับฟังลึกถึงเจตนาฟังจนเห็นภาพรวมจริงๆผมมีข้อแนะนำอย่างนี้ครับนะฮะอยากจะให้คุณลองฝึกตามนี้นะฮะคือให้คุณฝึกฟังโดยที่ไม่ขัดใครเลยนะก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไปเนี่ยหาโอกาสฝึกแบบนี้นะครับ เอาละเรามาต่อที่ความลับที่สี่ของคนฉลาดนะคนฉลาดเนี่ยเลือกจังหวะพูดนะ timing นะสำคัญมากคำของคุณเนี่ยดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดจังหวะไม่ดี timing ไม่ดีเนี่ยไม่มีใครฟังครับบางคนพูดเนี่ยตอนคนฟังเขากำลังอารมณ์ร้อนอยู่เนี่ยนะผลก็คือโดนสวนทันทีนะนอกจากจะพูดแล้วไม่ได้ผลยังโดนสวนอีกต่างหากนะแต่บางคนเนี่ยรอให้นิ่งก่อนนะฮะแล้วค่อยพูดเสียงมันดังกว่าอีกสิบคนรวมกันซะอีกครับคล้ายๆเหมือนโยนน้ำเนี่ยลงในแอ่งนิ่งเนี่ยเสียงจะดังไกลกว่านะตอนที่เราโยนลงไปในตอนที่น้ำมันขึ้นแรงๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากนะอยากให้คุณลองถามตัวเองนะครับว่าพูดตอนนี้ดีที่สุดไหมหรือว่าควรรออีกนิดถ้าเกิดคุณมีโอกาสพูดนะฮะ เอาละเรามาต่อกันที่ความลับที่ห้าคนฉลาดเนี่ยรู้ว่าอารมณ์มีราคาแพงคือถ้าเกิดคุณพูดตอนโกรธนะคือพูดแบบไม่คิดเนี่ยมันคือการพูดที่มีต้นทุนแพงมากนะฮะคือเจ๊งนั่นเองนะครับผู้บริหารคนหนึ่งนะที่ผมเคยเห็นนะฮะเวลาเครียดนะฮะแล้วพูดเนี่ยทีไรเนี่ยทีมนะลูกน้องเนี่ยกลัวกันทุกคนไม่มีใครพูดกล้าพูดตอบนะแต่ว่าผู้บริหารอีกคนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรนะเขาหายใจสามครั้งก่อนอย่างเงี้ยนะครับหายใจก่อนพูดเขาก็จะเสียงนิ่งมากนะทีมก็ฟังแบบตั้งใจนะชอบนะฟังแบบหมดใจเลยอย่าลืมนะครับทุกครั้งก่อนพูดอะไรเนี่ยลองหายใจสามครั้งก่อนพูดครับเพื่อให้ใจเรานิ่งขึ้นครับ เอาละเรามาต่อที่ความลับข้อที่หกนะของคนฉลาดพูดน้อยนะคนฉลาดเนี่ยพูดเพื่อสร้างไม่ใช่พูดเพื่อโอ้อวดนะคนที่ชอบโอ้อวดที่ชอบโชว์เหนือเนี่ยเวลาพูดอะไรก็เพื่อยกตัวเองนะเพราะว่าในใจเนี่ยยังไม่มั่นคงมีความไม่มั่นใจอยู่ในใจแต่คนฉลาดเนี่ยผลลัพธ์ที่เขาทำเนี่ยมันจะพูดแทนเขาครับเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะพูดอะไรนะให้ถามตัวเองว่าคุณพูดเพื่อยกตัวเองหรือว่าพูดเพื่อสร้างคุณค่าสร้าง value ให้เกิดขึ้นกับสังคมหรือว่าที่ทำงานหรือว่าที่ที่เราอยู่นะครับ และความลับข้อที่เจ็ดนะฮะของคนฉลาดพูดน้อยนะครับก็คือคนฉลาดเนี่ยพูดเพื่อเปลี่ยนเกมครับคนฉลาดไม่ได้พูดเพื่อเอาชนะแต่พูดเพื่อพาทีมนะพาคนที่เรารับผิดชอบเนี่ยไปในทางที่ใช่นะและให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะฮะเขาไม่ต้องชนะด้วยปากแต่ชนะด้วยทิศทางครับอยากให้คุณลองฝึกเขียนหนึ่งประโยคที่สามารถเปลี่ยนทิศชีวิตได้นะคือไอ้ไอ้คำถามเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็น self coaching แบบกำหนดทิศทางชีวิตนะคือมันไม่ได้ถามให้คิดเฉยๆแต่ให้ ขียนนะฮะเพราะการเขียนเนี่ยฝึกให้สมอง fix ทิศทางและตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไปแบบอัตโนมัตินะฮะไอ้ประโยคแบบเดียวอย่างเงี้ยจะเป็นเหมือนเข็มทิศความคิดเข็มทิศการพูดเข็มทิศการตัดสินใจนะและมันจะทำให้คุณนะครับพูดได้แบบคนฉลาดเลยคือพูดชัดพูดตรงประเด็นนะพูดด้วยความมั่นใจพูดเพื่อพาไปข้างหน้านะไม่ใช่พูดเพื่ออีโก้นะ เอาละเรามาสรุปกันนะครับว่าคนฉลาดพูดน้อยเนี่ยเพราะคนฉลาดรู้ค่าของคำคนฉลาดฟังมากกว่าคิดมากกว่าเลือกเวลาหรือว่า timing มากกว่านะและพูดเพื่อสร้างผลลัพธ์ไม่ใช่เพื่อเอาชนะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะช่วยกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเรามาพบกันใหม่ครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง